สวัสดีครับ มาพบกับลุงเอ SF net คลิปนี้คลิปที่ 30 นะครับ มาหาห้องเวลกัน วันนี้ก็จะมาซื้อชุดนะครับ 2 ปี 3 ปีซื้อทีมั้งเนี่ย โอเค มาไล่ซื้อกันเลย ซื้อแล้วจะกากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองมาดูกัน โอเค เสื้อก็ กระเป๋า หมวกนี้ครับ มารองเท้า ถุงมือ หน้ากาก แว่นด้วยครับ มีแว่นแดง เป๋าหลัง โอเค แล้วก็ฟองน้ำสุดท้าย นี่ครับ โอเคนะครับ นี่เต็มชุดเลย ดีครับ โอเค ใครเชิญมาเอ่ย ขอซองจะดีกว่าครับ <laughs> ห้องนี้ โอเค หาห้องสักครู่นะครับ ช่วยน้ำเงินดีกว่า เห็นเขาไม่มีชุด โอเค บายเรา ลุย โอ้ ติด โอเค บาย โอ้โอ้ โอเคครับ สูสีครับผม โอ้ สงสัยมี skill ครับ เกิดไวมาก โอ้ ใครเข้า เกิดอาการ แหลกๆ โดนเลยครับ อือหือ ขีดครับขีด เหมือนจะกากกว่าเดิมนะครับ <laughs> โอ้หัวแตก โอเคเหมือนจะค้างคนนะครับ โอ้โอ้ตาม โอ้ตามมาไวมาก รู้สึกว่าจะค้างคนนะครับ นอนเชบะอยู่ อือหือ ออกทีกระตุกทีครับ5ตัวเลย โอเค น่าจะทันอยู่ครับ ออกไปแล้วละ อือหือโดนจนได้ครับ5ตัว อือหือ โอ้เต็มเต็ม5ตัวเหมือนเดิมครับโอ้โห ทีมนี่สุดยอดครับ บูแหลก หนีครับหนีสิครับ โอ้โหแตกอีกแล้วครับ โดนครับ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อทีม สองตัวครับ ไม่น่าทันละ โอเค นี่ครับ ใส่ชุดกับไม่ใส่ชุด ผ่านการเชื่อมต่อ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ